สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบ สาม แนวทางฉีดวัคซีน หัด ไอกรน และ HPV ย้ำช่วงปีใหม่นะคะ ป้องกันไข้หวัดใหญ่และโควิดค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า ที่ประชุมได้พิจารณาเห็นชอบดังนี้ หนึ่ง เร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด หัดเยอรมันและโรคคางทูม ในเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ในจังหวัดที่มีความครอบคลุมวัคซีนต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า หรือการเข้าถึงบริการสาธารณสุขไม่เพียงพอโดยจัดโครงการเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนหัด เช่น จัดหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่รณรงค์ในชุมชน เฝ้าระวังอาการสงสัยโรคหัด หากพบผู้ที่มีอาการสงสัยให้รีบพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยและรักษา สอง เน้นความครอบคลุมการได้รับวัคซีนไอกรนในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีทุกพื้นที่ให้ได้มากกว่าร้อยละ เก้าสิบ และเน้นการให้วัคซีนไอกรนชนิดไร้เซลล์ในหญิงตั้งครรภ์ทุกรายเพื่อให้เด็กแรกคลอดมีภูมิคุ้มกันต่อโรคไอกรน รวมไปถึงเฝ้าระวังอาการสงสัยโรคไอกรน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนักเรียน หากพบผู้ที่มีอาการสงสัยให้รีบพบแพทย์ค่ะ และ สาม ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัส HPV ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ซึ่งจะเป็นการให้เข็มที่สองในกลุ่มเป้าหมายอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี ที่เคยฉีดเข็มที่หนึ่งมาแล้วและให้วัคซีน HPV ชนิด เก้า สายพันธุ์เข็มที่หนึ่ง สำหรับนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนการปิดภาคเรียน ส่วนกลุ่มเป้าหมายนอกเหนือจากนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่ยังไม่ได้รับการฉีดเข็มที่หนึ่งในปีที่แล้ว จะให้บริการในเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยตั้งเป้าหมายการฉีดให้ได้มากกว่า หนึ่ง ล้านโดส เพื่อลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยมะเร็งปากมดลูกในหญิงไทย ซึ่งจะมีกิจกรรม Kick Off วัคซีน HPV ห้า ภาค ทั่วประเทศ เริ่มครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์โรคติดต่อที่สำคัญได้แก่โรคไข้หวัดนก ซึ่งสถานการณ์ทั่วโลกยังมีรายงานผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาที่พบผู้ป่วยมีประวัติสัมผัสสัตว์ปีกและโคนม และในปีนี้พบการระบาดของโรคไข้หวัดนกในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในคนและสัตว์ แม้ประเทศไทยจะไม่พบผู้ป่วยไข้หวัดนกในคนมาตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ยังมีความเสี่ยงและต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการระบาด มีการเดินทางระหว่างประเทศ มีการค้าขาย และเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกที่มีชีวิต อีกทั้งโรคไข้หวัดใหญ่พบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ มีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโรงเรียนและเรือนจำ ล่าสุดพบการระบาดในศูนย์ดูแลศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุและสถานสงเคราะห์มากขึ้นค่ะ รวมถึงโรคโควิด สิบเก้า พบผู้ป่วยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ทั้งนี้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้จะมีการรวมกลุ่มของผู้คนเป็นจำนวนมาก จึงขอให้ประชาชนรักษาสุขอนามัยของตนเอง ด้วยการล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันโรคระบาดค่ะ